สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สิพาพวกผีบ้า เอ้ย บ่แม่น พวกอีนายปุ้ย อีนายมุ้ยนี่ พาเขากินหอย หอยหยังเขาเอิ้น
หอยเชอรี่ เกี่ยวหอยกินข้าว
หอยเชอรี่ หอยกินข้าวอันนั้น แต่ว่าอย่าฟ้าวกิน
เอา
บ่ได้กิน
มันบ่ทันมีส้ม ต้องใส่ส้มก่อน
ใช่ปะ ส้มหยัง
ส้มหยังมาใส่ พุ้น ตากล้องจับขึ้นไปเบิ่งให้แน่ เอาอยู่นี่ อย่าบอก แหย่มาเลย
บ่แม่นหมากนาวอ่ะ
หมากนาวเป็นแม่นี่แหละ เอาแบบนี้เลยโลดนี่
โอ้ย จะแม่นมึงกินยากกินซาเด้น้อย
กะบ่ซา
โอ้ย น้อยๆๆ เอาฟากนั้นน้อย
ฟากไหน
ฟากนั้น ฟากนั้น
คือว่าจะกินยากกินซา คือว่าอันนั้นแท้
เออ
มันเอาบ่ถึงนี่นะ
โอ้ย ไปฟากนั้น เออ สอดเข้าไป
โอ้ย ตังนี่ก็มาปาไว้สิเนาะ ผู้ใดมาปาเอาหนีด้วยตังนี่นะ
ปุ้ย
โอ้ย มันแหย่ยากนี่นะ คันแหย่อื่นคือแหย่ง่ายแท้
กินยากกินซาน้อยๆ เนาะ
เอามาใส่ในอันนี้เลยนี่
เหยียบแม่เนาะ
บ่ได้ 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 ไข่บ่ได้
ว้าย
เบิดแล้ว
เบิด ให้มันเบิด
ไข่เบิด
ให้มันเบิด
ไข่เบิดแล้วเลย เบิด
<laughs> มันเข้ายากเด้
โอ้ย
โอ้ย เสียดายเด้
อย่าเผา เหยียบ ให้มันเหยียบ เดี๋ยว โอ้ย มากองเอานี่เลยนะ มากองเอานี่คักๆ นี่นะ นี่นะ เฮ้ย เหี่ยอีกห่า
โอ้ย เว้าบ่ฟังความเนี่ยนะ
เอาหน่อยๆ นี่ใส่ก่อน มา เอามานี่ อย่าบอก บ่มีฮอดแม่
เอา บ่มีแม่ว่ะ
โอ้ย จะแม่นมึงพากูกินทุกข์กินยากน้อยๆ เด้
มันแหย่เข้าบ่ได้นี่นะ มันเอียงนี่นะ
บ่ได้ อันนั้นเขาบอกเฮ็ดคือเฮาก็บ่เฮ็ดน่ะ
ได้แล้วนะ แม่นบ่มี
ว้าย ความมัน
ความมัน โอ้ย
มึงคือแหย่ยากแท้
โอ้ย โอ้ย บ่แม่นแม่มันบ่มีสัว
แหย่ยากเนาะ
เดี๋ยว
เอามานี่ แจ่วนะ
ไอ้น้อยนะ
น้อย เอาเอา
ตอนนี้มือกล้อง มือกล้องรุ่นแล้ว
วางลง
แม่มันบ่มีจั่งใด ไข่มันเหี่ยอยู่บนบ่ ไข่บักหลายบักกะต้น
เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดบาดนี่ มันกินบ่ได้แล้ว มันบ่มีแม่เนาะ
มาแล้ว มาแล้ว
ไป ไป ไป
ว้า
หลาย หลาย เมื่อกี้นี่มันความเบิดพี่เนาะ ไปเลย มา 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 ใส่ละ มันใหญ่ๆ ไปใส่ละ นี่
อีนายดาวกินเบิดแล้ว
นี่ ฮะ นี่
อีนายดาวกินเบิดแล้วบ่ เอาเลย
ให้มดกัด
เอาแบบนี้แหละ โอ้ย บอกก็ย่องใส่เลยแล้ว สมๆ นี่
สู สูกันไก่หน่อย พากินอย่าง
โอ้ย หมด
แซ่บๆ นี่นะ
โอ้ย เอ้ย จะมึงก็พากันนี่นะ
เอา เมื่อกี้นี้มีสามคน บัดนี้มาแต่ไสบัดนี้
โอ้ กูเห็นเป็นแต่แซ่บเนาะ
เอา
สูแซวกันเด้ บางอย่างกูว่าสูเฮ็ดหยังกัน มันได้กินหอย
ไม่ไปไสเบิดเลย
ตากล้อง
ตากล้องเอ้ยเนี่ย
ยับมาใกล้ๆนะตากล้อง มาให้พี่น้องได้เบิ่งนำนี่
บ่าวน้อยลาวเฮ็ดหยังให้กินแซ่บ
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ย น้อยเอ้ย กินยาก
โอ้ย
คัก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  มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องบ่าวน้อย Official เด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บอีหลี โอ้ แซ่บแซ่บ
พี่น้อง ว่าใหญ่หลายกัดบ่ได้
ตาด่างเนาะ
น่ะ
ฮะ
โอ้ย
แม่นหอยคือแม่หอยนี่
พ่อหอย
เอาไปกี้เนาะ ให้จังซี่นะ เอาไปกี้เนาะ
แก้วเพียนบ่นี่
โอ้ย หมด น้อยเอ้ย จะแม่นหากินยากกินลงน้ำหนัก
ก็บ่ยาก แซ่บ
โอ้ย มันแซ่บแล้ว มันเนี่ยมดกัดนะ
เออ แบบนั้นแหละ
ไปก่อน ไปเปลี่ยนตากล้องมากินก่อน อีต้นตากล้องเลย มา มา
มา มาเปลี่ยน เปลี่ยน
มา มา ตากล้องไป
เปลี่ยนกูบ้างละ
มา
อีต้นตากล้องนะ
โอ้ย บ่เอามดมากวางมากัดหลายๆเนาะ มดบ่ต้องกัด
ยังยัง
โอ้ย อีนายดาวก็ได้เนาะ
ต้องเอามดกัดอีก มดกัดอีก
อีนายดาวก็อยากกินบ่ได้หอยหน่วยใหญ่นะ
โอ้ บ่าวลู บ่าวลูลาวเฮ็ดหยังนะ พุ้น พุ้น
เป็นอะไร
พุ้น พุ้น
เอามา มาทางนั้นน่ะ นี่ โอ้ย มึงเอาแต่ผู้เดียวมึงเนาะ เอาไม้มาด้วย ไม้ไปใส่บนละ โอ้ย กูบอกไว้แล้ว กูพาสูเฮ็ดน่ะ ครับบ่
คักตายยัง
อันนี้แหละ ทั้งแซ่บทั้งมัน ทั้งแซ่บทั้งมันเลยนะ แซ่บอันนี้นี่นะ
เฮ้ย
ตอนนี้เกาตีนแล้วก็มาจับหอย
เราต้อง ไอ้หน่อยเราต้องส่วนเฮาเนาะ กินเนาะ
พุ้นน่ะ
แซ่บๆ
โอ้ย หมดก็พอหมดพุ้น
น้อยเอา น้อย เอา
มันใหญ่ได้ใหญ่ดี
กินบ่ได้ เออ ไอ้น้อยกินซะตอนน่ะ
เดี๋ยวนะ อยากกินแซ่บต้องกินแบบนี้ทำต้องกินแบบเก็บแบบวัด
กินธรรมดา
มา ตากล้องมาจับเอาเนี่ย
อ่ะ จับ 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 จับ
กินธรรมดา
มา มา มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งอยู่ฮังนี่ มาเบิ่งนี่
ก็ไปขวดเอาแบบโบราณนะ
เอาแบบนี้โลดนี่ เห็นบ่นี่
เห็นแน่
เอาใส่แม่ใส่พ่อตู้แม่ตู้มันนี่นะ พ่อป้า เอานะ โอ้ พ่อลุงแม่ป้ามันนี่นะ
ตอนนี้มดกัดตากล้องแล้ว
กินแบบนี้โลกยังจำ
จำหมดอีกแล้วนี่ นี่ เห็นบ่นี่
ปอด
เอาข้างในเนาะ
โอ้ เต็มเสื้อคุณ
แซ่บ ตักใส่
เรื่องวุ่นๆ เรื่องวุ่นๆ มื้อนี้ เป็นวุ่นๆ วายๆ เนาะ เพราะว่าอันบ่าวน้อยลาวแบบลาวมักวุ่นวายนะ
ลาวมักวุ่นวาย มันกิน กิน กินวุ่นวายอะ
กินดีๆ บ่เป็นเนาะ
มดกัด มดกัดลำคอทางในด้วย
สงสัยมดเข้าไปกัดอยู่ในคอ
มดกัดเลือดไก่
ครับ
มดกัดคอ
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ครั้งแรกได้กินหอยแซ่บนี่
อยากอันมาสร้างมาสรรค์กับทีมงานไทบ้านท่าเดื่อ
มาเลย
ติดต่อนำบ่าวน้อยได้เด้อ 22922626 คักๆ เอ้ย มันกัดอีกแล้ว เบิ่งเอาอีกจักบาทก่อน
มันกัดอีปีกว่ะ
เออ
เอ้ย
แม่นี่
เอาอีกจักบาทก่อน คำใหญ่ๆ จักบาทก่อน เด้อ นี่
โอ้
กัดคอทางในมันทำคอทางใน
แต่คนกินเป็นตาแซ่บเนาะ บ่อีต้นตากล้องเลยบ่ อีนายปุ้ย
เออ
อีนายปุ้ยเป็นหยัง
กัดหูพร้อม
มันกัดกกขากู
มันกัดผมแก้มนี่ยังบ่ออกเลย
เอาอีนายดาวเป็นจังได๋ อีนายดาว
เดี๋ยวมันบ่กัด
ขอมกขอบใจเด้อที่พี่น้องเข้าเบิ่งเด้อ ขอมกขอบใจหลายๆ ที่พี่น้องเข้าเบิ่งทางช่องบ่าวน้อย Official พาพี่น้องกินหอย เอิ้นว่า หอยกวนมดแดง หอยกวนมดแดงเนาะ อันนี้ว่ากวนมดแดง ขอมกขอบใจนะพี่น้อง
บ๊ายบายท่านผู้ชมแน่ บ๊ายบายแน่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ๊ายบายพี่น้อง